สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่างฝ้ายนัดอะไหล่ซิ่งมื้อนี้ รีโว่นะครับรีโว่เป็นรถดัวนะครับผมรถบรรทุก ทางร้านเฮาก็ดูแลเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนนะครับเช็คระบบต่างๆก่อนให้รถขึ้นถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับผม นะครับ อันดับแรกเลยก็จะเช็คนะครับ เช็คไอ้ค่าของน้ำมันเบรกนะครับผม ก็จะมีเครื่องตรวจเช็คตรวจวัดแบบนี้นะครับตรวจวัดความชื้นวัด ค่าอยู่ในค่าที่โอเคมาตรฐานนะครับ 1.2%
ไม่
โอเค
ไป
ส่วน
เดี๋ยวรอเย็น
รายการต่อไปนะครับเช็คไอ้น้ำยาหล่อเย็นหรือว่าน้ำยา coolant นะครับ อยู่ในขีดที่มาตรฐานนะครับรถกำลังเลขใหม่ 20,000 เกือบๆ 30,000 นะครับเป็นรถใหม่ๆ เดี๋ยวจะเช็คลมยางต่อไปนะครับผม ในส่วนลมยางนะครับก็จะเช็คให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ในส่วนของใส่กล่องโซล่านะครับใส่กล่องโซล่าก็จะเช็คให้ฟรีนะครับผมอันนี้ยังใช้งานได้อีกโดนนะครับสภาพประมาณนี้ โอเค
ตอนนี้กำลังทำการกรองกรองอากาศให้ลูกค้านะครับ กินหลายแห้งเลยครับโอเคครับผม
นะครับขั้นตอนเริ่มแรกเลยก็จะทำการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเก่าออกนะครับ ของทางร้านนะครับ หนึ่งเลยข้อดีที่ เปลี่ยนถ่ายก็คือ จะมีท่อดูดแบบนี้นะครับท่อดูดน้ำมันเก่าน้ำมันที่มันตกค้างอยู่ในท้องอ่างนะครับ ก็จะ ดูดออกให้ได้หลายที่สุดนะครับผมสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเก่าออก นะครับ ช่างกำลังทำการ เปลี่ยนใส่กรองนะครับ โอเค นะครับ ปิดท้องอ่างเสร็จนะครับก็จะทำการ mark นะครับ mark ทุกจุดนะครับสำหรับจุดใดที่ได้ขันนะครับผม
นะครับก็ถึงขั้นตอนนะครับการเติมน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเติมเสร็จแล้วนะครับเข้ามาวัดการวัดน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับทางร้านเฮานะครับเฮาก็สิ ตรวจเช็คนะครับสภาพกรองแอร์ให้นะครับตัวนี้เป็นกรองแอร์ของลูกค้าเนาะครับเนาะ นี่นะครับครับประมาณนี้นะครับผม นะครับถามว่ากรองแอร์สำคัญบ่นะครับ กับตัวรถนะครับอาจหนึ่งอาจสิบ่สำคัญตอนไหนนะครับแต่ว่าถ้ากับตัวเจ้าของเองนะครับผมหรือว่าตัวผมเองนะครับกรองแอร์นี่สำคัญนะครับผมก็คือ หนึ่งนะครับพวกนี้สิเป็นเอาเป็นง่ายๆก็คือพวกแบคทีเรียพวกเงี้ยงต่างๆนะครับที่เฮาสูดดมอยู่ในอากาศของรถนะครับผมค่ะตัวนี้มันสกปรกหรือว่าฝุ่นเกาะหลายๆนะครับตัวนั้นมันก็สิเป่านะครับออกมาข้างนอกให้เฮาสูดดมนะครับก็เป็น นะครับเป็นมลพิษนะครับเป็น คล้ายๆเป็น ภูมิแพ้นะครับเป็นอากาศบ่ดีนะครับผมมีกลิ่นองกลิ่นอับนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนไปนะครับตัวนี้เป็นของใหม่นะครับใหม่ๆขาวๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวทำการดำเนินการนะครับเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับผม
นะครับลูกค้าเพิ่มเติมเป็นกรองอากาศนะครับผมเพื่อที่ให้อากาศ flow ดีขึ้นนะครับเพราะว่าลูกค้าได้ remap นำนะครับผม ถ้าเป็นกรองเดิมนี่คือสิบ่ไหวนะครับ อาจจะไหวอยู่แต่ก็เฮ็ดให้เครื่องทำงานหนักนะครับผมโอเคครับเอ้าครับผม
แล้วก็ถึงขั้นตอนนะครับ การตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม โดยช่างมืออาชีพนะครับ ช่างนัดของเรานั่นเองนะครับผม นะครับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานพอดีนะครับผม
ส่งงานเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ ดักแฮม โอเคนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีนะครับ หรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับ 0952322655 นะครับ พร้อมปรึกษานะครับผม โอเค บริการเต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ